เมื่อนั้นเขาจึงขึ้นไปทูลอิตาพญาบรมศรีสนสายจึงให้คนทั้งหลายไปหาหมอยามาปัวพามก็ให้ได้พ่อห้อยหมอยาเล็กงามยาน้อยก็ให้ได้พ่อสาวเขาจึงทำหายาอันใดก็บ่ได้ เขาจึงดาดูดาเดนดาดูดาเดนดาดูดาเดนจากการไปเอาหากไข่ขอหลอกขาข้อนิ้วมือมาฝนใส่ไว้ทองพามแบบทองพามก็บ่แบบเขาจึงดาดูดาเดนดาดูดาเดนดาดูดาเดนจากการไปเอาหาก มากแบบมาฝนใส่ไว้ทองพามดีทองพามก็บ่ดีเขาจึงดาดูดาเดนดาดูดาเดนดาดูดาเดนจากการไปเอาหาก พังขี้มาฝนใส่ไว้ทองพามสอดทองพามก็บ่สอดเขาจึงดาดูดาเดนดาดูดาเดนดาดูดาเดนจากการไปเอาหากมากตอดมาฝนใส่ไว้ทองพามสู้ทองพามก็บ่สู้เขาจึงดาดูดาเดนดาดูดาเดนดาดูดาเดนจากการไปเอายาปาจัว มาฝนใส่ไว้ทองพามลงทองพามก็บ่ลงเขาจึงดาดูดาเดนดาดูดาเดนดาดูดาเดนจากการไปเอายาบงบง มาฝนใส่ไว้ทองพามหาย ทองอีตาลุงพามเล่าซ้ำบัดบ่หาย หน่อยหนึ่งบ่พอเยี่ยมพอยำทองอีตาลุงพามเล่าซ้ำ พาดสิมา แต่ง เสียง เดือน